อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีนวะลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอะซีมอัมมาบะ ขอความสันติความเมตตาจากพระผู้เป็นเจ้าจงประสบแด่นักศึกษาทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นวันแรกที่เราได้มีโอกาสเรียนออนไลน์กัน ครับซึ่งครูก็ได้บันทึก ข้อมูลหรือบันทึกคลิปวิดีโอไว้เพื่อใช้ในการเรียนออนไลน์ในสถานการณ์โควิด -19 หรือโควิด -19 นะครับ ในวันนี้นะครับเรามาพูดคุย กันนะครับในเรื่องของ ฮัจญ์ซึ่งเป็น หลักปฏิบัติหรือรุกนอิสลาม ข้อที่ 5 ซึ่งเราทราบอยู่แล้วว่าโครงสร้างของอิสลามนั้นมีอยู่ 3 ประการก็คือหลักศรัทธา 6 ประการ หลักปฏิบัติ 5 ประการ ซึ่งเราเรียนกันมาถึงข้อที่ 4 แล้ว แล้วเราก็สอบกลางภาคไปแล้วนะครับ ส่วนในข้อที่ 5 ก็คือเรื่องฮัจญ์เราจะมาเรียนกันใน วันนี้นะครับ ในส่วนของ โครงสร้างที่ 3 หลักคุณธรรมก็เดี๋ยวหลังจากเรียนเรื่องฮัจญ์เสร็จเราก็จะเข้าสู่ในโครงสร้างที่ 3 วันนี้เรื่องฮัจญ์นะครับ เดี๋ยวครูจะนำเสนอในส่วนของเนื้อหาที่เกี่ยวกับเรื่องฮัจญ์นะครับ เรื่องฮัจญ์นะครับ เนื้อหาที่จะนำเสนอเราก็คือ ความหมายทางภาษา ความหมายทางศาสนา ที่เกี่ยวกับฮัจญ์นะครับคำศัพท์เกี่ยวกับฮัจญ์นะครับ แล้วก็รูกลหรือหลักการของฮัจญ์ซึ่งมี 6 ประการ วิธีการทำฮัจญ์3 ประการ วาญิบหรือสิ่งที่จำเป็นของฮัจญ์5 ประการ แล้วก็ปรัชญาของฮัจญ์นะครับ ซึ่งวันนี้เมื่อเราเรียนเนี่ย เนื่องด้วยจากวิชาพื้นฐานศาสนาอิสลามที่เราลงเนี่ยมันเป็นเบื้องต้นที่ผู้ที่เป็นมุสลิมแล้วก็คนที่สนใจในเรื่องอิสลามนะครับ จะได้เรียนรู้ในเรื่องของฮัจญ์นะดังนั้น ครูก็จะได้ นำเสนอเนื้อหาตรงนี้นะครับ เป็นเบื้องต้นให้เราได้รับทราบ เพื่อที่จะสามารถได้ถ่ายทอดให้คนอื่น ได้รับทราบได้นะครับ ทีนี้เรามาเข้า ประเด็นในส่วนของ เรื่องของฮัจญ์นะครับ นะตามความหมาย นะครับในทางภาษาและก็ความหมายในด้านของ ศาสนานะครับ อันนี้นะครับเพราะว่าเป็นเอกสารที่ครูได้ให้นักศึกษาไว้แล้วนะครับ ความหมายของฮัจญ์ ทางภาษา ในภาษาอาหรับใช้คำว่าฟิลลัวนะครับก็คือการมุ่งสู่หรือการตั้งใจไปยังจุดหมาย ส่วนในทางศาสนาหรือทางหลักวิชาการของอิสลามก็คือการมุ่งสู่บัยตุลลอฮ์อัลฮารอม เพื่อทำการตอวาฟ ซาแอวูกุฟณทุ่งอารอฟะห์และก็การปฏิบัติศาสนกิจอื่นๆตามแบบฉบับของท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตามวันเวลาและสถานที่ที่ได้กำหนดไว้ ซึ่งในความหมายทั้งสองทั้งด้านภาษาแล้วก็ด้านศาสนาเนี่ย เป็นสิ่งที่ เน้นย้ำเราจะเห็นว่ามีคำที่มันคล้องหรือมัน ตรงกันก็คือการมุ่งสู่ไปยังจุดหมาย จุดหมายของคนที่ไปทำฮัจญ์ก็คือบัยตุลลอฮินฮารอมซึ่งบัยตุลลอฮินฮารอมเนี่ยอยู่ที่เมืองมักกะฮ์ดังนั้นประเทศซาอุดิอาระเบียดังนั้นการไปทำฮัจญ์เนี่ยนะครับจะไปทำที่อื่นไม่ได้นะครับนอกจากประเทศซาอุดิอาระเบีย จะมาทำที่ประเทศไทยหรือไปทำมาเลเซียหรือไปทำที่กัมพูชาหรือไปทำที่อียิปต์อิหร่านไม่ได้เลยนะครับต้องทำที่ บัยตุลลอฮินฮารอมเมืองมักกะฮ์นะครับก็คือไปที่ราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียเท่านั้นนะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของความหมายของ ฮัจญ์นะครับ ซึ่ง ในเรื่องของฮัจญ์เนี่ยเป็นหลักการข้อที่5ตามหลักการของอิสลามนะครับแล้วก็เป็น ศาสนพิธีนะครับที่จะต้องมีความพร้อม หลายๆอย่างนะครับไม่ใช่พร้อมแต่ร่างกายอย่างเดียวเงินไม่มีหรือสตังค์ไม่มีก็ไปไม่ได้นะครับต้องพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจนะครับเงินก็ต้องพอจิตใจก็พร้อมที่จะไปร่างกายก็ต้องแข็งแรงนะครับอย่างน้อยครั้งหนึ่งในชีวิตนะถ้าเราไม่มีความสามารถล่ะ ไม่มีความสามารถก็ไม่ต้องไปครับถ้ามีความสามารถ ก็ควรจะไปนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ ได้บอกกับนักศึกษาไว้นะครับ